ข้าจะทนตะแก่ขี้เมานั้นไม่ไหวแล้วดีแต่ไร้สาระน่ารำคาญโอ้ขอโทษครับพี่ใหญ่ เออฮะ
พี่ใหญ่ ท่านมองอะไรอยู่
มีเรื่องหนึ่งที่ข้าเป็นกังวลนะ
อ๋อ ใต้เท้าพูดเถอะ
ไม่ละ ไม่พูดดีกว่า ถึงยังไงเฉิงเม่นเสวก็เป็นมือปราบของที่นี่ เขาคือวีรบุรุษ
เออ ข้ารู้แล้ว ใต้เท้าท่านสงสัยเฉินเมิ่งเสว
ไม่ใช่อย่างนั้น เฉิงเม่นเสวมีคุณธรรม เขาแค่ฝังใจที่แพ้ปีศาจเมื่อครั้งก่อน ถึงไม่ใช่วีรบุรุษแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นคนดีนะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น
โอ้วีรบุรุษขี้เมาเนี่ย
ท่านกังวลเรื่องอะไร
ก็ไม่มีอะไรมาก บางทีข้าอาจคิดมากไปเอง ดีแล้วล่ะ พวกท่านมาที่เมืองชาหูแล้ว เดี๋ยวเจ้าหมาป่าปีศาจก็เหลือแต่ชื่อ
ใช่แล้ว